Yamaha XMAX 300 ปี 2025 เปิดตัวพร้อมดีไซน์ที่ปรับโฉมใหม่ให้มีความเฉียบคมยิ่งขึ้น ไฟหน้าไฟท้ายเลดแบบ full พร้อมลายเส้นสปอร์ตที่สะท้อนเอกลักษณ์ของ XMAX รุ่นพิเศษเส้นสายแฟริงด้านข้างถูกปรับให้ลู่ลมมากขึ้น เพิ่มทั้งความเท่และประสิทธิภาพการขับขี่ในความเร็วสูง ชิลหน้าแบบปรับระดับได้ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล โครงสร้างตัวรถโดยรวมยังคงเอกลักษณ์ความพรีเมียมทำให้ XMAX 300 ปี 2025 ดูสง่างามเหมาะสำหรับผู้ขี่ที่ต้องการความโดดเด่นแต่ยังคงความเรียบหรูในสไตล์แม็กซี่สกูตเตอร์ระดับท็อปคลาส รุ่นปี 2025 มาพร้อมหน้าจอ TFT ขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบเต็มระบบ สามารถเข้าถึงฟีเจอร์การนำทางการแจ้งเตือนและข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน ระบบ Y-Connect รุ่นใหม่ช่วยให้ผู้ขับตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลน้ำมัน ค่าบำรุงรักษา หรือพฤติกรรมการขับขี่นอกจากนี้ยังมีระบบกุญแจ Smart Key พร้อมฟังก์ชันกันขโมยขั้นสูงยกระดับความสะดวกสบายและความปลอดภัยในทุกการใช้งาน เทคโนโลยีที่อัปเกรดทั้งหมดนี้ทำให้ XMAX 300 ปี 2025 เป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ล้ำสมัยที่สุดในคลาสเดียวกัน หัวใจสำคัญของ Yamaha XMAX 300 ปี 2025 คือเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด 292 ซีซีที่ให้การตอบสนองทันใจและการเร่งแซงที่ยอดเยี่ยม ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้มีประสิทธิภาพแม้ในสภาพอากาศร้อน การเซตค่ากำลังถูกปรับปรุงให้เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล เพิ่มอัตราเร่งช่วงต้นให้ดีกว่าเดิม พร้อมลดการสั่นและเสียงรบกวนการคงความประหยัดน้ำมันยังเป็นจุดเด่นของ XMAX ทำให้ผู้ใช้สามารถขี่ได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ทั้งหมดนี้ทำให้ XMAX 300 ปี 2025 ตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการพลังและความนุ่มนวลไปพร้อมกัน ระบบเบรกแบบดิสหน้าหลังทำงานร่วมกับ ABS มาตรฐานช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพถนนเปียก ระบบควบคุมการลื่นไถล TCS ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองไวขึ้นป้องกันการสูญเสียการยึดเกาะในจังหวะเร่ง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ถูกปรับให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคง